ถ้าผมมาโอน
สวัสดีพี่น้องครับท่านผู้ชมชาว YouTube
แต่ยังว่าล่ะว่าโทรมาถามมันว่ารถอยู่ไสเอ็มเขาคือว่าเขามาลองรถอยู่นี่ว่าซั่น
ที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นฤกษ์งามยามดีครับ เป็นวันที่เราได้สัมผัสนะครับ
โนนม่วงนี่แหละครับบ้านเขานานนี่แหละ
รถ Kobelco SK 130 ครับรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นรุ่น 10 นะครับ เป็นรุ่น 10 เป็นรุ่น
ผู้เลี่ยมบุรา
10 นะครับที่ เพิ่งออกมาใหม่นะครับ แต่ว่ามี รุ่น 11 นะครับ ที่เป็นรุ่นก่อนหน้านี้นะครับ เป็น 140
นี่ก็อยู่บ้านม่วงเนี่ย
แต่ว่านี้เป็น 130 แต่ว่าเป็นรุ่น 10 นะครับผม
บ่หรือว่ามาผมไว้ซื่อๆซั่น
เพิ่งออกมาครับ ออกมาหลัง
ม่วงเขาถูกนักแม่เกิดทุกคนเป็นล่ะ
เขาออกมาครับผมจัดงานครับ จัดงาน โชว์นะครับ จัดงานโชว์ ได้ มาโชว์ที่ ทีมงานของ สาวดัมซิ่งสีบุญเรืองครับ สาวนุ้ยนะครับ ก็คือ ทีมงานเจแววนะครับพระคุณพ่อแม่นะครับ เอามาหนึ่งตัวครับมาทดลองนะครับ ผู้ชมในงานที่มาจองรถวันนี้ครับ มีใครบ้างครับ คุณแม่ก็สิจองหนึ่งขั้นครับมื้อนี้ <laughs> เอาสองเลยป่ะแม่
รถคันหนึ่งกับสองคันสองคันสาม
<laughs>
ขึ้นกับลูกไส้ลูกไส้เรามาเอา
ครับ เพราะว่าทีมงานของสาวนุ้ยไม่มีคันเล็กนะครับ มีแต่คันใหญ่นะครับ มีแต่คันใหญ่สองคันนะครับ รุ่น 8 ทีนี้ก็เลย อริยะนะครับ ก็เลยเอา ทางเลือกใหม่นะครับ เป็นตัวเล็กนี้มาให้ทดลองนะครับ ทดลองก็เป็นวันที่เรา ให้ทุกคนนะครับได้มาดูด้วยนะครับ เชิญ เสียหลายๆเจ้าหลายๆทีมงานครับ มาดูนะครับ ถ้าใครได้ไม่ได้มาดูก็ดูทีมงาน ดูช่อง YouTube ดัมซิ่งซุปเปอร์ยาวได้นะครับ เดี๋ยวจะ นำเสนอการทำงานให้ชมกันนะครับ เดี๋ยว ช็อตสุดท้ายเดี๋ยวซุปเปอร์ยาวจะขึ้นไปทดลอง test ดูด้วยนะครับ ว่าเป็นยังไงครับ การทำงานเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ขับโดยเสี่ยเอ็มนะครับ เสี่ยเอ็ม มาดูตัวจริงนะครับ วันนี้ เราก็ได้เห็นตัวจริงกันไป นะครับ สวัสดีครับ <laughs> ครับผมครับ เป็นพี่ชายของสาวนุ้ยครับ เป็นยังไง เดี๋ยวถามมึงก่อน เป็นไดเป็นได
สวัสดีครับสวัสดีนะเป็นยังบ่ได้โมมือมานำบ่ได้เอ้ยไอ้ก็ได้
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
จะได้สบายดีบ่ไป
ครับผม
ครับ คือส่งอ้วนของเก่า
ฮะ อ้วนอยู่บ่
อ้วนของเก่าอยู่
แม่นบ่ เป็นจังไดครับนิ่มบ่
โอ้ครับดีครับ
ฮะ
ไว้ครับ
ไว้คัก <laughs> เออ
ไว้อีดี 200 วิ่ง8พันไว้ครับแล้วอันนี้ยังก็เบา
เออ บ่รอดแท้คันนี่ เป็นของ เสี่ยเอ็มแน่นอน
เนี่ยครับเป็นเงินก่อน
เออ โอ้ สวยๆครับ เอาลุยครับลุยต่อ อะไรบ้างที่ต่างจากตัว140นะครับ อะไรบ้างนะครับผม ที่ต่างจากตัว140ต่างจาก140ก็มีช่วงล่างนะครับผมที่เห็นเลยก็คือ แคเรียครับ เมื่อก่อนจะมี2ตัวตอนนี้มีตัวเดียวครับ โรลเลอร์เมื่อก่อนมี7ลูกนี้จะมี6ลูกนะครับ ก็คือช่วงล่างจะเล็กสั้นกว่าเดิมนิดนึงนะครับ นี่ครับของ เซลล์นะครับผมเซลล์เอครับ ครับพี่เซลล์ครับผม อัน boom arm มันซ้ำเก่าครับกับ140เนี่ย ความยาวความใหญ่ยังซ้ำกันเบิดมาครับบุ้งกีกับทอกัน ต่างกันกับน้ำหนักกับช่วงล่างเนาะครับเนาะ เครื่องยนต์เดียวกันนะครับเครื่องยนต์ก็เป็นมิตซูบิชิ ไดเรกครับ แรงม้ามีเท่าไหร่ครับตัวนี้94แรงม้า ยืดแขนออกสุดนะครับมัน ความไกลเนี่ยครับความไกลนะครับมันจะ ยื่นจากศูนย์กลางนะครับจากศูนย์กลางไปนะครับไม่ใช่ว่าจากหน้าแท็กนะจากศูนย์กลางไปนะครับมันจะได้อยู่ประมาณ8 เมตรนะครับ เกือบ9 เมตรครับผมนี่ครับนี่ยื่นไปแบบนี้นะครับจากศูนย์กลางไปนะครับ ก็ลึก ยื้อลงลึกสุดนะครับมันจะได้อยู่6 เมตรนะครับผม6 เมตร ยืดขึ้นสุดก็ได้8 เมตรครึ่งนะครับ ยกมือขึ้นสุดนะครับ ก็ถือว่ากระทัดรัดครับผม กระทัดรัด เสี่ยเอ็มกำลัง ขุดนะครับงาน ตัวนี้เป็นรถทดลองนะครับเป็นรถทดลองที่อริยะนำมาให้ทดลองใช้ครับผม ทดลองแล้วก็ เป็นการโปรโมทนะครับ โปรโมทคุณภาพนะครับ ให้ทีมงานพระคุณพ่อแม่นะครับเติมน้ำมัน ใส่นะครับให้ทดลองนะครับ ทดลองใช้ครับ ปุงกีก็ 0.6 นะครับ อัตราสิ้นเปลืองเท่าไหร่นะ พี่เอครับ อัตราสิ้นเปลืองมันชั่วโมงเท่าไหร่ครับเนี่ย
มันอันนี้แล้วแต่เรื่องงานนะครับผมที่แต่
อ๋อ
ทดลองมามันก็จะตกอยู่ตกบนแต่ตามเนี่ยมันจะตกอยู่ช่วง7 ลิตร
7 ลิตร
ครับผม 7 ถึง 8 ลิตร
7 ถึง 8 ลิตรต่อชั่วโมง ก็ประมาณนี้ครับ ถือว่าประหยัดอยู่นะ
ว่าที่เอ็มแล้วครับ
ครับ
ตั้งแต่เช้า9 โมงเก็บก็ยังบ่ลงเลยฮะ
อ๋อ เป็นรถไซส์ที่เหมาะกับงาน
บอกให้
เหมาะกับงานนี่ครับผม
ครับแม่
อย่าไพ่ กับงานตักดินใส่รถดำบางทีนี่ สุดยอดครับ
พุทธาก็จะ ให้อยู่ได้หลักพุทธาหน่อย
สาหน่อยกับแมนอยู่ครับ <laughs> สาหน่อยสาความกว้างบ่เกิน
สาราคาหมื่นกว่าบาท
ปากบ่เกิน15 เมตรนะ บ่เกิน15 เมตร
ของผม
15 16 เมตร15 เมตรได้
130 เห็นได้กี่มันก็
ถ้าปากมันเกิน
สาราคา 20,000ก็แล้ว
นั่นไปมันจะลำบาก ขุดยากอยู่
เรียกกันแค่มัน
เสี่ยเอ็มนะครับผมขับ เอ็มนี้เป็น คนขับแมคโครชื่อเอ็มนี่เยอะนะครับผมหลายคนนะ นี่เอ็มศรีบุญเรืองครับ เพิ่งเอามาวันนี้ครับผม ทดลองวันนี้ครับ ผมเองก็เพิ่งเห็นตัวจริงวันนี้ครับ ปั๊มเป็น K7V นะครับรุ่นนี้ เครื่องเป็นมิตซูไดเรก น้ำหนักน่าจะอยู่ราวๆ13 ตันนะครับ เกินไปก็น่าจะไม่เยอะนะครับ สำหรับขึ้น10 ล้อนะครับ ไม่เกินครับน้ำหนัก ไปได้ครับ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับงานขุด ตักดินใส่ดัมนะครับ ขุดสระทำสระ ครับผมก็ได้ครับ ได้หมดครับได้หมดแต่ว่าถ้าลูกใหญ่มันก็จะลำบากหน่อยครับรถเล็ก ก็จะยืนทอยเยอะหน่อย แต่ว่าถามว่า ทำได้ไหมทำได้ครับถึงแม้ว่าจะทอยนะครับแต่ก็ใช้น้ำมัน ที่ประหยัดกว่าคันใหญ่นะครับ น้อยกว่าแต่ว่าใช้เวลาเยอะกว่าครับ ใช้น้ำมันน้อยกว่าแต่ใช้เวลาเยอะกว่า นี่เสี่ยเอ็ม ทีมงานนี้ครับผมก็ ปกติก็ใช้รถใหญ่มาตลอดนะครับ ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ ขับคันเล็กนะครับเสี่ยเอ็ม โอ้ไวมากครับ speed arm นี่เยอะแรงเร็วมากเลย เนื่องจากว่าอะไรรู้ไหมครับเนื่องจากว่ารถที่ เป็นรถรุ่นใหม่ทุกวันนี้ครับ ความเร็วนอกจากจะเร็วแล้วนะครับก็ arm นะครับเป็น arm พิเศษนะครับ arm ยาวนะครับ arm นี่จะยาวกว่ารุ่นก่อนๆนะครับรุ่นที่เป็น120รุ่นก่อนนะครับ สังเกตดูจากตรงนี้ครับมาถึงปุ้งกีนะครับจะยาวนะครับ ยาวกว่า120รุ่นเก่าๆนะครับ ยาวกว่าประมาณ40เซนนะครับที่ผมคำนวณโดยสายตานะ ประมาณ40เซน40เซนถึง40ถึง50เซนนะครับยาวกว่านะ พอยาวกว่าแล้วอะไรเกิดขึ้นครับ พอยาวกว่าแล้วปุ๊บ การที่ว่าไอ้ตรงข้างบนนะครับ กระบอก เท่าเดิมนะครับกระบอก ความยาวเท่าเดิม จากศูนย์กลางของสลักนะครับสลักของ อาร์มที่ต่อกับบูมนะครับขึ้นไปหาสลักที่อยู่ในกระบอกนะที่อยู่ตรงกระบอก เท่าเดิมนะครับ ช่วงชักเท่าเดิมนะครับ ในขณะเดียวกันตัวอาร์มจากตรงนี้มาถึงมุงกีนะครับยาวกว่าครับ ก็เลยทำให้แรง speed นะครับเร็วขึ้นนะครับ เหมือนกับรถบูมยาวครับรถบูมยาวเนี่ย รถบูมยาวนะครับแรง speed เร็วนะครับผมเร็ว ก็แลกมาด้วย อาร์มที่ยาวขึ้นนะครับก็ ทำให้ แรงขุดแรงงัดนะครับ ก็จะน้อยลงนะครับเขาก็จะชดเชยกำลังมาจาก ตรงกระบอกนะครับ แรงดัน pressure นะครับก็จะสูงกว่านะครับ ก็เลยได้ชดเชยกันมา
ยังไงบ้างในการตัดสินใจได้สวย
สาวนุ้ยไม่เห็นออกมาเลยครับวันนี้ ซักผ้าห่มอยู่ปะนะ อ๋อ ดูการทำงานครับนี่เป็นการลอกนาครับ โอ้ ครั้งแรกเหมือนกันครับที่ได้สัมผัสตัวตนแท้จริงของเขาครับ ทีมงานที่ มีรถดำครับวิ่งแบบนี้นะครับขาดไม่ได้นะครับขาดไม่ได้ผมบอกเลย ว่าขาดไม่ได้ครับรถเล็กนะ ทีมงานเรานี่ คิดแล้วคิดอีกอยู่ครับพี่น้อง
ลูกสาวเก่ง เออ สาวไหม
ครับ ชวบ เสี่ยเอ็มเพิ่งขับ เอามาตะโดนไหมครับเนี่ย พี่เอ มาตะโดนไหมครับ
โรงงานเก่าพวกเก่าครับ
9 โมงเช้า เพิ่งขับมาประมาณ2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงครับ อาจจะยังไม่ชินเท่าไหร่ครับ มันก็แตกต่างกันอยู่นะครับ คนที่ขับรถ200นะครับขับรถใหญ่มาแล้วก็มาขับรถเล็กเนี่ยจะต่างกันอยู่ครับ ต่างกันตรงที่เวลายกครับพี่น้อง ต่างกันเวลาที่เรายกขึ้นมานะครับ ยกขึ้นมา รถใหญ่นะครับเวลาที่ยกแล้วก็ ดึง เวลาที่ยกขึ้นแล้วก็ดีดอาร์มออกนะครับดีดอาร์มออกเนี่ย เราต้องยกขึ้นแล้วก็ดีด ด้วยยกขึ้นนะครับ ยกขึ้น แล้วรถเล็กนะครับถ้าเรา ดีดอาร์มออกเลยนะครับ ถ้าเรายกขึ้นด้วยเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นบุกสูงเหมือนครับพี่น้องรถหน่อย ความรู้สึกครับแตกต่างกันครับ ในขณะเดียวกันคนที่ขับรถ เล็กมาครับทีนี้ไปขับรถใหญ่เนี่ย ยกขึ้น มาว่าสิยกเส้รถดำครับ ดีดอาร์มออกว่าสิยกเส้รถดำว่าเจ้าของสิยกวิด ดีดอาร์มออกปั๊บ ใส่ฝาข้างก็มีครับใส่ฝาท้ายมันลงไปครับเขาดีดมันมาขึ้นเลยมัน ลงมา เพราะว่าแขนน่ะมันยาวกว่าครับการคำนวณ ไม่เหมือนกันครับ เอาหนังแผ่นสองคนเด้อ <laughs> เอาโอเคครับคลิปนี้ครับผม ดูเป็นการทำงานครับ เดี๋ยวคลิปหลัง
ก็หัวหน้าก็มันทดลองเบิ่ง140อยู่หนองบัวลำภู
ฮะ มันก็สิน้อยกว่าน้อยหนึ่งครับผม
ว่าการทำงานไหม มัน
อ๋อ
ซ้ำๆกันบ่
โอ้ผมว่ามันจะ สีบด มันจะสิรีดเร็วกว่าเนาะ ผมว่า
ตัวนี้จะ
ตัวเล็กมันคล่องกว่ามันก็จะรีดได้เร็วกว่า กระบอกเท่าเดิมมั้งครับผม
เท่าเดิมครับ
กระบอกว่ามันน้อยกว่า140น้อยหนึ่งอยู่บ่ครับ
น้อยหนึ่งสเปคลงน้อยหนึ่งแค่นั้นเองครับพี่
กระบอกก็จะน้อยกว่านิดนึงแต่ว่า boom arm เท่าเดิม
ครับใช่
boom arm เท่าเดิมมุ้งกีเท่าเดิมนะครับ กระบอกผมดูด้วยสายตาแล้วน่าจะเล็กลงอยู่ประมาณ5 มิลครับ3 มิลถึง5 มิล3 มิล น้อยกว่า บัดที่นี่การที่มันน้อยกว่าน่ะ ความเร็วมันจะเพิ่มขึ้นครับ ว่ามันรีด กระบอกนะครับรีดแกนมันจะเร็วขึ้น อัตราในการสูบฉีดเข้าไปในกระบอกน่ะมันจะเต็มเร็วกว่า มันจะเลยเร็วครับอันเนี้ย